สวัสดีครับ ผมสุปกรณ์กับสุทธิคุณชัย
ผมภูมิแก้วมณีครับ
ครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดใหญ่อินทาราม พระอารามหลวง จังหวัดชลบุรีนะครับ
วันนี้เรามาถวายสังฆทานกันนะครับ
ส่วนขั้นตอนนั้นเราจะเริ่มจากการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย
จากนั้นเราก็จะกล่าวบทปุพพคนมการบูชานมัสการพระพุทธเจ้า แล้วเราก็จะอาราธนาศีล จากนั้นพระสงฆ์ก็จะกล่าวบทปุพพคนมการบูชาพระพุทธเจ้าอีกครั้ง เราก็กล่าวตาม แล้วท่านก็จะให้ศีล ซึ่งเป็นเบญจศีลคือศีลห้าครับ
ยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
พอพระสงฆ์ให้ศีลเสร็จแล้วนั้น
เราก็จะทำการกล่าวบทปุพพคนมการนมัสการพระพุทธเจ้าอีกครั้ง แล้วก็กล่าวคำถวายสังฆทานครับ
ครับ พอเรากล่าวคำถวายสังฆทานเสร็จแล้ว เราก็จะทำการนำสังฆทานนั้นถวายพระสงฆ์
แล้วพระสงฆ์ก็จะกล่าวบทยถาวริวา คือบทกรวดน้ำ และบทสัพพีติโย คือบทอนุโมทนาคาถา
พอเราทำการที่กล่าวมาตั้งต้นเสร็จแล้วนั้น ก็เท่ากับเสร็จสิ้นการถวายสังฆทานเรียบร้อยครับ
หลังจากนั้นเราก็จะนำน้ำที่เรากรวดเป็นเทรดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตามความเชื่อที่ว่าฝากน้ำให้พระแม่ธรณีดูแลไว้ เพื่อเอานำบุญกุศลไปมอบให้กับญาติผู้ล่วงลับหรือที่ผู้ที่เราอุทิศให้ครับ
สำหรับการถวายสังฆทานในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ